อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับอยู่กับผมหมีน้อยรถเกี่ยวครับพี่น้องผม เอาในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสิพาพี่พาน้องครับมาเบิงออเกอร์ครับผม เป็นออเกอร์ ของผมเองนี่แหละครับผม ผมว่าสีขายครับผมอ่ะพี่น้องท่านใดสนใจครับทักแชทมาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นออเกอร์ เจ็ดสิบนะครับผม เจ็ดสิบ G พาร์ทครับ ออเกอร์ขั้นเก่าผมนะครับผมขั้นเจ้าผ้าฝันนั่นแหละครับ ผมว่าสิขายครับผมเปิดอยู่ที่ ห้าพัน ครับพี่น้อง นะครับ ถือว่าใส่งานดีนะครับออเกอร์ลูกนี้นะครับผมเป็นหยังผมจังขายนะครับเป็นหยังผมจังถอดออกเด้อเพราะว่าผมเอา เจ้าผ้าฝันนี่นะครับไปขยายปากนะครับผมก็เลยถอดออกแล้วก็ ว่าสิขายนะครับผมอ่ะพี่น้องท่านใดสนใจครับมาเบิ่งงานได้เลยครับผม มาเบิ่งของได้เลยครับผู้ใดอยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ศรีสะเกษครับผม นะครับศรีสะเกษเด้อไผอยู่ใกล้ครับแล่นมาเบิ่งงานได้เลยครับผม อ่าถ้าพี่น้องท่านใดอยู่ไกลครับสนใจนะครับผมอยาก จะได้ออเกอร์ลูกนี้นะครับผม กะทักแชทมาได้คือกันครับผมส่งให้อยู่ครับแต่ว่าพี่น้องออกค่าส่งเอาเองเด้อ นะครับผมพี่น้องออกค่าส่งเอาเองครับผมสิแล่นไปส่งให้นะครับผม นะ ยังงามๆเลยครับพี่น้องนะ กะมีการใส่งานก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะเพราะว่าออเกอร์ยังเดิมๆนะครับผม เสริมเกลียวดันนะครับเสริมเกลียวให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นเกลียวดันเด้อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอืมบ่มีพันเกลียวครับ นะครับจากที่ใส่มานะครับผมบ่มีพันเกลียวเลยนะครับ ถือว่าใส่งานดีเด้นะครับ ถ้าผมบ่ได้ขยายปากนะครับคันเก่าผมนะกะ ผมก็ยังคงสิใส่ ออเกอร์ตัวนี้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เอาอันนี้มาเบิ่งภาพท่าตั้งครับผมอ่าไปสนใจครับไปสนใจทักแชทมาได้เลยครับผม ห้าพัน เด้อพี่น้องเด้อ บ่แพงครับบ่แพง นะครับ ทักแชทมาคุยกันได้ครับผม คันไผอยู่ใกล้ก็แล่นมาโหลดพี่น้อง ขับรถมาเบิ่งงานได้เลยนะครับ อ่า ผมชโลมน้ำมันไว้เลยนะครับผม นะย่านมัน ฝนตกเนาะมันก็สิมีไอฝนเข้ามาย่านมันขึ้นสนิมนะครับ บ่ได้พ่นสีไว้นะครับผมชโลมน้ำมันให้เบิ่ง เนื้องานเดิมๆเลยครับบ่ต้องไปพ่นสีนะครับ เบิ่งเนื้องานเดิมๆไปเลยนะครับผมเบิ่ง ของเดิมๆนะครับนี่ ไปพ่นสีทับมันก็ จังไดล่ะมันก็งามแล้วกันพ่นสีใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ผม ใส่งานแล้วผมก็ถอดออกเลยนะครับผมเพื่อสิขยายปากนะครับ อ่ะติดต่อมาได้ครับผมทักแชทมาได้คือกันนะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เด้อ นะครับโทรมาหาผมก็ได้นะครับมาคุยกันได้นะครับ นี่แหละพี่น้อง ออเกอร์นะครับผม ถอดออกจาก เจ็ดสิบ จี พาร์ทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไผมีรุ่น เจ็ดสิบ จี พาร์ท เจ็ดสิบ ก็เอาไปใส่ได้โลด นะครับ ห้าพัน พี่น้อง ห้าพัน งามๆเลยล่ะนะครับเสริมเกลียวให้เรียบร้อยครับผมเป็นเกลียวดันเราได้นี่พี่น้อง ถือว่าใส่ดีอยู่นะครับ ผมใส่มากก็บ่มีปัญหาได้ล่ะเกลียวตัวนี้นะครับ ถือว่าดีอยู่เด้พี่น้อง นั่นละใครสนใจครับทักแชทมาได้เลยครับหรือโทรมาหาผมครับพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อเปิดอยู่ที่ ห้าพัน ครับผมส่งให้พร้อมครับผมแต่ว่า <laughs> พี่น้องออกค่าส่งเอาเอง นะครับผมเดี๋ยวผมแล่นไปส่งให้แต่พี่น้องออกค่าส่งเอาเองเด้อ นะครับไผอยู่ใกล้ก็แล่นมาเบิ่งอืมขันมากก็ แบกขึ้นรถโลด นะครับมาเบิ่งแล้วมักแบกขึ้นรถเลยนะครับผม อ่ะงามๆครับผม โอเคครับขอบคุณพี่น้องครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม